ทางรองผู้บัญชาการทหารบกได้ลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพื่อเยี่ยมเตรียมการรับสมัครทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ค่ะ โดยที่อาคารอเนกประสงค์กองพลทหารราบที่สามค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา พลเอกอภินันท์คำเพราะรองผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมการรับสมัครคัดเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยวิธีร้องขอกรณีพิเศษโดยระบบออนไลน์ค่ะโดยมีพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่สองให้การต้อนรับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่ทางกองทัพภาคที่สองได้ทำการคัดเลือก ซึ่งยังคงเดินทางเข้ามาคัดเลือกกันอย่างต่อเนื่อง ก็พบว่ามีคนเข้ามารายงานตัว เข้าสู่กระบวนการตรวจสุขภาพร่างกายจากโรงพยาบาลค่ายสุรนารี และคัดกรองจากหน่วยสัสดีค่ะ ซึ่งโครงการรับสมัครชายไทยเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์นั้น ถือว่าเป็นนโยบายของกองทัพบกที่ดำเนินการปีนี้เป็นปีแรก และมีผู้สมัครเป็นจำนวนมากนะคะ พร้อมกันนี้ยังได้มีญาติๆของผู้สมัครคัดเลือก ต่างเดินทางมาส่งบุตรหลานเพื่อให้กำลังใจด้วยค่ะ โดยทางด้านมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เลยได้จัดรถครัวสนาม มาประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับญาติๆและผู้ที่มาให้กำลังใจผู้สมัครคัดเลือกในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับการรับสมัครการคัดเลือกทหารกองเกินเป็นทหารกองประจำการนะคะยังคงให้ผู้สมัครระบุหน่วยที่เข้าประจำการได้เลยค่ะโดยในวันที่สองของการรับสมัครจากการสอบถามจะเป็นเครือญาตินะคะหรือว่าลูกหลานที่รับรู้จากครอบครัวกำลังพลเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ผู้ที่มารายงานตัวก็จะเข้าประจำการผลัดที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือว่าผลัดที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะในส่วนของกองทัพภาคที่สองก็มีชายไทยสมัครใจสมัครทหารจำนวน สามพันสามร้อยสี่สิบ นายซึ่งก็คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะซึ่งก็เป็นเป้าที่รับเกินเป้าหมายนะคะซึ่งเป้าที่จะรับในตอนแรกเนี่ยจะรับที่ สองพันแปดร้อยสิบแปด รายโดยกลุ่มอายุที่สมัครประกอบด้วยชายไทยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีค่ะเกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวน สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายแล้วก็กลุ่มอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีนะคะซึ่งเกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่เคยเข้ารับการตรวจเลือกทหารแล้วแต่ว่าไม่ถูกเข้าประจำการทุกประเภทเลยนะคะจำนวน สามร้อยแปดสิบเก้า นายค่ะ